Game over.
จงลืมทุกความโหดที่คุณเคยดูมา มิถุนายนนี้เตรียมแกะกล่องความโหดรูปแบบใหม่
We're gonna tear this city apart.
ปริศนาความตายที่รอให้พิสูจน์กับภาพยนตร์สยองขวัญเจนใหม่ ที่จะทำให้คุณร่วมสนุกไปกับการไขคดี ไปพร้อมกับฉากความตายที่คุ้นเคยใน Spiral from the Book of Saw เกมล่ออำมหิต เกมเชือดครั้งใหม่ได้อุบัติขึ้นแล้ว เมื่อเกิดคดีฆาตกรรมต่อเนื่องสุดสยอง แต่ครั้งนี้รับรองไม่มีคำว่าธรรมดา
Jigsaw?
เพราะนอกจากจะลอกเลียนวิธีฆ่าสุดโหดมาจากจิ๊กซอว์ฆาตกรต่อเนื่องระดับตำนานแล้ว เป้าหมายทั้งหมดยังเป็นตำรวจอีกด้วย งานนี้นักสืบแบงค์และวิลเลียมคู่หูหน้าใหม่ ต้องมารับหน้าที่ตามหาคนร้าย และสืบสวนเหตุฆาตกรรมที่เกิดขึ้น ก่อนที่ความตายจะมาถึงตัว โดยที่ไม่ล่วงรู้เลยว่า พวกเขาได้ตกเป็นศูนย์กลางของเกมฆาตกรรมสุดโหดครั้งนี้ไปแล้ว การันตีความโหดด้วยฝีมือระดับต้นตำรับนำทีมโดยผู้กำกับจาก Saw 2ถึง4ดาเรนลินบาวส์แมนแท็กทีมปรมาจารย์หนังสยอง เจมส์วานจากจักรวาล The Conjuring และลีแวนเนลผู้เขียนบทจาก The Invisible Man มาร่วมนั่งแท่นโปรดิวเซอร์ สร้างความระทึกขวัญจัดเต็มความสยองกันแบบไม่ยั้งถูกใจสายโหดอย่างแน่นอน
Jigsaw copycat. It's gonna go sideways fast.
เมื่อเห็นเกลียว Spiral ปรากฏที่ใด ที่นั่นจะมีคนถูกฆ่าตายอย่างอำมหิต นับถอยหลังสู่เกมฆ่าที่ทั้งโลกต้องหวาดผวา เพราะนับจากนี้ มันจะล่าเราไปทุกที่
He could be anywhere. He could be anyone.
Spiral from the Book of Saw เกมล่ออำมหิต